แต่งหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้มีเวลาเดี๋ยวจะมาสอนทำผมทรงกล้วยกันสำหรับไปบินนะคะ อย่างแรกเราก็ต้องหวีผมก่อน ผมมันจะได้ไม่พันกัน ก่อนที่เราต้องมีนะคะ ก็ปลายแหลมเอาแบบซี่แบบถี่ๆหน่อยนะ ตอนหวีผมเนี่ยผมมันจะได้แบบเรียงตัวสวยๆเรียบๆ แล้วก็มีกิฟตัวยู แล้วก็มี hairspray ค่ะ แล้วก็มีกระจกด้วยเผื่อเอาไว้ส่องว่าแบบกล้วยเราเนี่ยมันตรงหรือยังเนาะ นี่จากนั้นก็ พอหวีเรียบประมาณนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็ จับให้แน่น พอได้ประมาณนี้ละ หวีหวีนิดนึง ผมมันจะได้เรียบๆค่ะ นิ้วเนี่ย เกี่ยว แล้วก็ทวิสหักลงมา ก็ยัดเข้าไป ทิ่มแล้วก็เสียบเข้าไป เราติดกิฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วกล้วยเราก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้ว เราก็จะเอากิฟเนี่ย มา ตัวสุดท้ายนะ มา ยัดเข้าไป มันจะได้แบบ secure อยู่ๆ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้ หวีปัดลงมาปุ๊บ ค่อยๆ ได้ว่าผมเรามีตรงไหนฉีดสเปรย์กัน ฉีดสเปรย์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ พร้อมไปบินแล้ว ไปก่อนนะ บาย